สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางช่องแอดเรนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 22 นะคะ กันยายนนะคะ 2566 นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะโอ้น่าเสียดายเนาะสูตรคุณยายหลุดแต้มไปนะคะ ใครติดตามนะคะก็ ลองไปดูย้อนหลังได้นะคะท่านผู้ชมคะเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะ53 73 72นะคะ7มา2ตัวเลยนะคะท่านผู้ชมขาเนาะคุณยายให้63นะคะ คุณยายให้12นะคะงวดที่ผ่านมาเนาะ มาดูกันนะคะในสูตรเลยนะคะ ในสูตรยาวนะคะ เลขชุดนะคะชุด3ตัว483 594 605 716 827 827เฮ้ยตัวเดิมกลับมานะเนี่ย938นะคะ049 150 261นะคะท่านผู้ชม ชุดล่างนะคะ84 95 06 17 28 39 40 51 62นะ สูตรตรงนะคะในชุดเลย34 67 90นะคะ45 67 01นะคะระวังด้วยนะคะ58 69ใช่ไหม ฝั่งนี้ สูตรหางหมานะคะคุณยายจะเน้นนะคะที่ยอดนะ83 84นะคะ บนล่างนะคะ8บน83 94 05นะคะ16นะคะท่านผู้ชม แอดก็จะขึ้นหน้าจอให้อยู่นะคะ84 95 06 17นะคะท่านผู้ชม มาดูกัน คุณยายก็เจาะเน้นให้อยู่นะ คะ9ชุดเด่น 9 ชุดเด่นของคุณยายนะคะ คุณยายให้เด่น 8 และ 3 นะคะ จับชุดมานะคะ ชุด 2 ตัว คุณยายชอบจับชุด 2 ตัวนะคะ 83 69 58 84 95 94 05 06 34 นะคะ แต่งวดนี้แอดชอบ 8 อยู่นะท่านผู้ชมค่ะเนาะแต่ว่าลงสูตรคุณยายก่อนนะ 83 84 69 58 34 นะคะ คุณยายเน้น 5 ชุดนะคะใครชอบก็ตามนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามคุณยายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปเนาะสูตรหวยคุณยายนะคะ งวดวันที่ 22 กันยายน 2566 นะคะหวยลาวพัฒนานะคะ สังเกตตัวเลขในชุดนะคะ ชนกันนะคะเยอะมากนะคะ สูตรยาวสูตรตรงแล้วก็ สูตรหางหมานะคะ คุณยายก็จะทำ3สูตรนะคะ